นิทานก้อมตอน ผัวเมียจดทะเบียนสมรส
บ่
โอ๊ย โอ๊ย นิทานกล่อมแม่บักหลายหนึ่งเนาะ สร้างว่า ผัวกับเมีย ผ
เอัอ
วกับเมียเพิ่นก็ไปจดทะเบียนสมรสกันเนาะ
เออ
แต่ง แต่งงานเดือนมีนาเนาะ อือ แต่งงานวันที่สี่ โอ๊ย วันที่สามสิบ
เออ
สามสิบมีนาผัวก็เลยพาเมียไปจดทะเบียน
อืม
เมียก็บ่ได้เรียนหนังสือแม่นบ่ล่ะ ผัวก็ถาม
อืม
บัดไปจดทะเบียนเขาก็ถามมีความเห็นพ้องต้องกันจั่งใดบ้าง เขาถามว่าสามีจะเกิดวันที่เท่าใดว่าซั้น
อืม
สามสิบมีคอ เพิ่นว่า ผัวน่ะว่ามีคอ บัดเขาถามเมียล่ะเกิดวันที่เท่าใด
เออ
เมียก็บ่รู้เนาะ ผัวเมีย ผัวมีคอกูก็สิมีหอ แต่บัดนั้นสามสิบมีหอ
<laughs> สามสิบมีหอบ่
เออ ผัวน่ะว่ามีคอ เพิ่นก็เลยมีหอเนาะ
โอ้
แต่มันเป็นเรื่องง่ายๆหรอก ไม่ ไม่ ไม่ค่อยตลก ถ้าตลกมันต้องพูดเรื่องอุบาทว์เนาะ
เออ ก็พูดไปเลยเรื่องอุบาท
อืมบ่ มันไม่ดี เขาก็จะบอกว่าแม่เป็น
เพราะเราเป็นคนสวยใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่เราเป็นคนสวย เรามาพูดเรื่องหีแตกสากกะเบืออะไรงี้ เขาจะไม่ชอบ ถ้าไปว่า
<laughs>
อืม
บอก
มันบ่ดี
แล้ว เค โอ เอ็น จี ไง เค โอ เอ็นจี
เค โอ เอ็นจี เขาก็ไม่ได้อยู่ในความทรงจำแล้วแหละเพราะว่าเพราะว่ามัน
อ้าวทำไมล่ะคุณแม่
เรารักกันไม่ได้ เพราะว่าแม่เราเป็นหมอธรรม พ่อเขาเป็นผีปอบ
<chuckles> แล้วแม่เป็นผีกระสือ
เออ ฉันเป็นผีกระสือ เขาก็คือผีกระหัง มันก็เลยอยู่ด้วยกันไม่ได้
อ๋อเพราะมันต้องออกหากินเหมือนกันตอนกลางคืนหากินไส้กินขี้บอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่รักเรารักกันไม่ได้ เพราะว่าแม่ฉันเป็นหมอธรรม พ่อเธอเป็นผีปอบ
นานเห็นบ่ล่ะเก่ากับไปของเราจะเจ้าได้เรื่อยๆเนาะ
อืม <clears throat> แต่ว่าเวลาเราคุยกับเด็กน้อยจั่งซี้แล้ว เราบ่ได้ให้ความสนใจหยังเขาจั่งซี้เขาก็สบายใจเนาะ
เออ
เวลาคุยกับคนส่วนมากกะเทย
เออ
เวลาไปคุยกับผู้ชายก็ อุ๊ย จะเอาเขาให้ได้ จะมักเขาให้ได้จั่งซี้ อย่าค่ะ
แมน
ผู้ชายบางคนเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเรา
เอาแล้วถ้าเป็นอย่าง E E B Cat และ E Max ล่ะแม่ไปคุยกับผู้ชายล่ะ
อีแม็กตัวนั้นมันก็แบบว่าเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าตาดีหีเป็นขโมยเนาะ แต่มันจะแอบอยู่แอบกินเนี่ย มันไปกินใครมันก็ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังหรอก
อ๋อมันก็จะเงียบใช่ไหมแม่
แม่มันก็จะเงียบ มันมันกินแบบคือพวกผีปอบกินคือพวกผีปอบผีกระสือลักอยู่ลักกินแล้ว
บ้าย มันสุ่มบอก อ้าว ผีปอบมันมากินขี่กินอย่างได้แม่
ไม่ไม่ไม่ มันกินกลางคืน มันออกกลางคืน
อ๋อ
ค่ำคืนยืนพิงเสาไฟหิ้วกระเป๋าหนึ่งใบและแต่งกายคล้ายสาว ผัดหน้าและฉีดนมผมยาวความต้องการของเขาคือผู้ชงผู้ชาย คือทอกระเทยอดทน หากินกับผู้คนเฉพาะที่เป็นผู้ชาย
เออ
หากมีใครหลงเข้าไปสักราย ถึงจะไม่ตายก็ต้องซีดโลหิตจาง ซ้ายขวาซ้ายบกบกซ้ายขวาซ้าย
ปกปก
ทอกระเทยอดทน
อุ้ย ทอเลยเหรอ
<laughs> ทอกระเทยอดทน ค่ำคืนละยืนพิงเสาไฟหิ้วกระเป๋าหนึ่งใบและแต่งกายคล้ายสาว
เออ
ผัดหน้าและฉีดนมผมยาวความต้องการของเขาคือผู้ชงผู้ชาย
นั่นไง
คือทอกระเทยอดทน หากินกับผู้คนเฉพาะที่เป็นผู้ชาย
นั่นไง
หากมีใครหลงเข้าไปสักรายถึงจะไม่ตายก็ต้องซีดโลหิตจาง
<laughs>
<laughs> เลิศค่ะเพลงทอกระเทยอดทน